วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆ มาสร้างเกม Tower Defense ใน Roblox กัน โดยที่จะมีตัวละครใหม่ที่เพิ่งออกมาใน Skibidi อี พี ที่ หกสิบเจ็ด ของคุณ DaFuq Boom อย่าง Titan TV Man ร่างโคตรของโคตรอัปเกรดด้วย เผื่อใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปก่อนหน้านี้ ผมจะสรุปแบบเร็วๆให้ฟัง เมื่อ สาม เดือนที่แล้ว ผมได้สร้างเกมแนว Tower Defense ใน Roblox ขึ้นมาเกมหนึ่ง ซึ่งมีชื่อว่า ที วี Defense โดยที่ผู้เล่นจะได้รับบทบาทให้เป็นฝ่าย TV Man ที่จะต้องสร้างกองทัพ TV Man เพื่อป้องกันเหล่า Skibidi ที่จะบุกเข้ามา โดยตัวละครในเกมของผมก็จะมีแต่ตัวที่เท่และก็น่าเกรงขามทั้งนั้น เออ ผมหมายถึงตัวที่ดูน่ากลัวกว่านี้ เออ ผมหมายถึงตัวที่ใหญ่ ๆ
หวัดดีฮะ
ถึงแม้หน้าตาตัวละครในเกมผมมันจะน่ารัก แต่บอกแล้วว่าน้องๆเนี่ยก็เก่งกันมาก มีอย่างเดียวที่อ่อนก็คงเป็นระบบแปลภาษาในเกมของผมนี่แหละ ดาบโทรทัศน์ แต่ผมรู้จักสิ่งหนึ่งที่แปลภาษาได้เก่งมาก นั่นก็คือ HitPaw Online เอ ไอ Video Translator ชื่อโคตรยาว แต่ข้อดีของมันยาวกว่านั้นเยอะ เจ้าโปรแกรมนี้เนี่ยจะช่วยในการแปลงเสียงในวิดีโอของคุณ ให้เป็นเสียงพากย์ภาษาอื่นได้โดยอัตโนมัติ วิธีใช้เนี่ยก็แค่เข้าไปในเว็บไซต์ของ HitPaw แล้วก็อัปโหลดวิดีโอของเราเข้าไป ซึ่งจะเป็นไฟล์หรือเป็นลิงก์ YouTube ก็ได้ อย่างอันนี้ผมก็เอาคลิปของผมที่เป็นเสียงพูดภาษาไทยเนี่ยมาใส่เลย จากนั้นก็เลือกภาษาที่ต้องการแปลง ซึ่งผมก็อยากให้มันเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษ รวมถึงสามารถเลือกเสียงพากย์ได้ด้วยว่าอยากให้เสียงพากย์ออกมาเป็นสไตล์ไหน จากนั้น เอ ไอ มันก็จะทำการ generate เสียงพากย์เป็นตามภาษาที่เราเลือกเลย
This T V stand earns fifty baht per wave. Hence, beginning T V construction from wave one.
แถมมันยังมีซับไตเติลให้เราสามารถนำมาตกแต่งสไตล์ได้เองด้วย ถ้าเพื่อนๆอยากทดลองใช้ระบบที่มันเจ๋งขนาดนี้เนี่ย ก็ลองไปใช้กันได้ที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆจำกันได้ ผมเพิ่งได้สร้างตัว Mega TV Man ซึ่งเป็นตัวละครที่เป็นร่างอัปเกรดมาจาก Titan TV Man แต่หลังจากนั้นไม่กี่วัน เฮ้ย Skibidi คลิปใหม่มาแล้ว โห เท่ขนาดนี้ทำเอา Mega ที วี ที่ผมสร้างเละเป็นขี้ไปเลย ผมเลยจะเอาร่างอัปเกรดนี้มาเป็น reference ในการสร้างตัวละครใหม่อย่างอัปเกรด Titan ที วี V V V เป็นไงมีเสียง Echo ซะด้วย โดยผมก็เริ่มจากการปั้นโมเดลชิ้นส่วนต่างๆก่อน ซึ่งมันก็จะมีทั้งหนามตรงหลัง หน้าจอทีวีหลายๆจอ และก็ดาบสุดเท่ แถมยังมีเอฟเฟกต์ไฟฟ้าตรงดาบด้วยนะ แล้วผมก็มาทำแอนิเมชันท่าโจมตีให้กับหนอนต่อ โดยหนอนจะใช้ดาบในการโจมตี ซึ่ง damage ของเจ้าอัปเกรด Titan TV Man ตัวนี้ก็แรงมาก แถมมันยังใช้ไฟฟ้าช็อตศัตรูทำให้ศัตรูติด slow ด้วย เอ๊ะ ว่าแต่ฉากหลังที่เป็นหิมะมันคืออะไรอ่ะ มันไม่ใช่หน้าหนาวของเมืองไทยแน่ๆ แต่มันคือด่านใหม่ โดยด่านที่ สาม นี้จะมาในธีมหิมะ เพราะตอนนี้ก็ใกล้จะถึงเทศกาลคริสต์มาสพอดี ตอนจัดกิจกรรมคริสต์มาสผมจะได้ก๊อปปี้ map นี้ไปใช้ได้เลยไงล่ะ Genius ไหนๆก็พูดถึงคริสต์มาสแล้ว ในคริสต์มาสนี้ผมจะทำการสร้าง tower ตัวใหม่ๆ ในธีมคริสต์มาสด้วย ผมเลยจะให้เพื่อนๆคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ว่าอยากให้มีตัวละครใหม่ในธีมคริสต์มาสเป็นแบบไหนกัน
แกล้งเป็นชายชาตรี
กลับมาสู่การสร้างกันต่อ ในด่านที่ สาม นี้จะมีพวก Skibidi เดินมาจาก สอง ทางเลยล่ะ จริงๆผมก็แค่ก๊อปด่านที่แล้วมาตกแต่งเพิ่มแค่นั้นแหละ แต่ส่วนที่สำคัญมันไม่ได้อยู่ที่ตัว map อย่างเดียว เพราะว่ามันอยู่ที่ monster ต่างหากสำหรับฝั่ง Skibidi ในด่านนี้จะมีมากถึง สี่ ตัวเลย ตัวแรกคือ Snow Skibidi ซึ่งมันก็จะเหมือน Noob Skibidi ทุกอย่างเลย เพียงแค่เดินไวกว่า แล้วก็จะมีจมูกเป็นแครอทเหมือนโอลาฟเลยแฮะ
Let it, let it, let it go.
ตัวที่ สอง คือ Ice Skibidi ซึ่งจะมีน้ำแข็งอยู่รอบตัวทำให้มีพลังป้องกันที่สูง ตัวที่ สาม คือ เจ้าตัวนี้เนี่ยจะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับความเป็นหิมะเลย แต่ว่ามันจะมีความเกี่ยวข้องกับในเรื่องของเกมที่ผมกำลังจะสร้างเร็วๆนี้ด้วยล่ะ ซึ่งเจ้า มันจะเป็นตัวที่บินไวมาก อันนี้ก็บินสูงเกิน และ monster ฝั่ง Skibidi ตัวสุดท้าย ซึ่งมันจะเป็นบอสที่มีเลือดเยอะที่สุดในเกมตอนนี้เลย นั่นก็คือเยติ Skibidi ผมก็เริ่มจากการสร้างตัวสีขาวให้เหมือนกับเยติแบบนี้ก่อน นี่มันเยติเวอร์ชัน Minecraft ชัดๆ จากนั้นก็ทำการ rig กระดูกเพื่อนำมาทำแอนิเมชันท่าเดินให้กับน้อนจนได้เป็น
君の虜になってしまえばきっと。
พอสร้างด่านใหม่เสร็จแล้วเนี่ย ผมก็ลองไปทดสอบเล่นดู แน่นอนว่าเจ้าของเกมอย่างผมที่มี tower ตึงๆ อย่าง Mega TV Man อยู่ ก็ต้องชนะด่านนี้ได้อย่างเละเทะเลยแม่เมย คุณจะบอกว่าผมเล่นกากอย่างนั้นเหรอ ไม่ ที่นี่เราไม่ทำกันแบบนั้น แต่มันเป็นเพราะเหล่าทีวีที่มีอยู่ในเกมตอนนี้ มันยังไม่โหดพอต่างหาก เพราะตัวโหดๆเนี่ยมันมีแต่ตัวท้ายเกมที่ต้องใช้เงินเยอะทั้งนั้นเลย ผมเลยจะสร้าง tower ที่เก่งต้นเกมเพิ่มสำหรับตัวแรกจะมีชื่อว่า Smart ที วี เพราะน้องจะมีหัวเป็นทีวีจอแบนเหมือนกับ Smart ที วี และที่มันมีหลายหัวเนี่ย เพราะผมเห็นว่ามีคอมเมนต์จากเพื่อนๆหลายๆคนอยากให้สร้างตัว Big TV Man มาตั้งนานแล้ว
มันจ้าซะเหลือเกิน
ผมก็เลยเอามาเป็น inspiration ในการสร้างตัวนี้ซะเลย ซึ่งการโจมตีของตัวละครนี้จะทำการฉายแสงเพื่อทำ damage พร้อมกับ stun ศัตรูด้วย ตอนนี้เกมของเราก็จะมีทั้งตัวตี slow อย่าง Ninja ที วี และตัว stun อย่าง Smart ที วี แล้ว แต่ดูเหมือนว่าในด่านที่ สาม นี้ ตัวที่ทำ damage ดี พี เอส แรงๆ อย่าง Samurai ที วี ก็เริ่มจะสู้ไม่ไหวแล้ว
Help me!
ผมเลยจะสร้างตัวทำ damage ต้นเกมเพิ่มอีกสักตัว ซึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็นน้อง Ninja ที วี ตัวเดิม เพิ่มเติมคือเป็นเวอร์ชันอัปเกรด เพื่อนๆ น่าจะเคยเห็นกันแล้วว่า Plunger Cameraman ในเวอร์ชันของคุณดาฟักบูมที่ผมเอามาเป็นตัวต้นแบบเนี่ย เขาจะมีร่างที่เก่งขึ้นโดยการขี่โถส้วมที่ถูกดัดแปลงเป็นยานขับสุดเท่แบบนี้ด้วย ผมเลยเริ่มจากการเอาโถส้วมของ Noob Skibidi ที่เคยได้สร้างไว้แล้วมาสร้างส่วนประกอบตกแต่งเพิ่มเติมเข้าไป จากนั้นก็มาลงสีใน Blender ด้วย skill วาดรูปทั้งหมดของผม เราเลยจะได้ยานโถส้วมที่มีสีที่โคตรอะไรวะเนี่ย สุดท้ายผมก็กลับมาลงสีใน Roblox Studio เหมือนเดิมอยู่ดี จากนั้นก็ทำแอนิเมชันท่าโจมตี ซึ่งมันจะทำการโจมตีโดยการวาร์ปไปมาเหมือนกับต้นฉบับเลย แต่ตอนที่เอาตัวนี้มาใส่ในเกมปุ๊บ ผมก็ดันเจอกับปัญหาใหญ่ ซึ่งบั๊กเนี่ยมันก็อาการหนักใช้ได้เลย เอ้า เป็นไรฟะ
เออ โยะ โยะ ไป เออ ไป
จนสุดท้ายผมก็แก้ไขบั๊กได้ แต่ถ้าถามว่าบั๊กเพราะอะไร ผมก็ต้องบอกเลยว่าไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ แล้วก็ตอนนี้เกมผมได้เปลี่ยนระบบร้านค้าเป็นระบบสุ่ม tower ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะ เป็นไงล่ะ เกลือกันจนเค็มเลยละสิ ส่วนผมเนี่ยก็เป็นคนที่ดวงดีอยู่แล้ว เลยไม่ค่อยมีตัวเกลือสักเท่าไหร่ ซึ่งจะเห็นได้ว่าพอมีระบบสุ่มตัวเข้ามา มันก็จะมีโอกาสที่ได้ตัวซ้ำเยอะมาก และมันก็รกมากด้วย ผมเลยจะเปลี่ยนหน้า ยู ไอ ให้มีการบอกจำนวน tower เป็นการ stack แบบนี้แทน โล่งขึ้นเยอะ แล้วผมก็ได้เขียนโค้ดเพิ่มระบบขาย tower มาแล้วด้วยนะ บอกเลยว่าเป็นระบบที่เขียนยากใช้ได้เลย แต่สำหรับผมมันก็ง่ายๆอะครับ ChatGPT ช่วยด้วย แล้วก็มีอีกระบบหนึ่งที่หลายๆคนอยากให้มี ก็คือการกำหนดระยะในการวาง tower เพื่อไม่ให้ผู้เล่นวาง tower ติดชิดกันเกินไป ซึ่ง tower แต่ละตัวเนี่ยก็จะมีระยะในการวางที่แตกต่างกัน อย่างตัวนี้ระยะก็จะเล็กเพราะว่าน้องตัวผอม ส่วนตัวนี้ก็จะระยะกว้างหน่อยเพราะว่ามันตัวอ้วน
ฮะพูดว่าอะไรนะ
และผมก็ได้ทำระบบ Leaderboard ที่จะบอก damage ที่แต่ละคนทำได้ด้วย จะได้เอาไปแข่งกับเพื่อนได้ว่าใครทำ damage ได้สูงกว่า หรือจะเอาไว้จับผิดว่าใครอู้ก็ได้เหมือนกัน และนี่ก็คืออัปเดตทั้งหมดในคลิปนี้ เดี๋ยวอีกไม่นานก็จะถึงเทศกาลคริสต์มาสแล้ว spoil ว่าจะมีด่านกิจกรรมคริสต์มาสโดยเฉพาะด้วยล่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็มาฟาร์มตัวละครรอกันได้เลยนะครับ ไหนๆดูมาขนาดนี้แล้วก็ฝากเพื่อนๆเอื้อมมือไปกดปุ่มไลค์แล้วก็ subscribe ให้ด้วยนะ แล้วอย่าลืมไปติดตามทั้งใน Fanpage และ TikTok ด้วยล่ะ แล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ donate มาเลี้ยงค่าแซลมอนให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าฮะบ๊ายบาย